หมูกินยาเบิดอ่ะ
อุ้ย นี่
เอามาอ่ะกิน
เห็นหน้าเลยพ่อ
เอาไปแม่ติ๊กค่ะ
โอ้
อุ้ยเบิ่งแต่คนสิเฮ็ดนา
คืออยู่เห็นหน้า
เบิ่งแต่คนสิเฮ็ดนา
คือไปเลยนะ
เบิ่งแต่ก็สภาพนะ
เอ๊ะ
บ่แน่ได้เรากะว่าอยู่แล้วก็เราบ่เช้ามื้อเฮากินข้าวไปจักว่าไถหน้าเรา
คนเราจะดิ
ดี เฮ้ยว่านะคุณลุงไปแล้วใช่
ลงไปเลยเด้ลงไปบัดไข่
คือไว้เฮ้
ว่านเลยเด้แล้วลงไป
ไปงานเก่าวะ
แค่เดียวเขาก็ฮอดแล้ว3-4 โมงก็ฮอดแล้ว
อยู่ไสอ่ะ
สกลนครอยู่แล้ว
เรายาลงแล้วนี่นะยาลงเลยถามมื้อนั้นว่าเรายาลงเลยป้าเลยเฮ็ดนาเลย
ติว่า
พอดีจอยอยู่ลงอยู่หรอก
โอ้ยอย่าจุย รับรองน้ำหนักลงเลย
รับรองจอยลงแท้ๆเด้อ
อย่าจะไข่ได้ดิ
สิได้จังไห้เด้ยังบ่เคยเห็นหน้าอีกเทื่อแต่เกิด
ก็แต่น้อยเนาะ
บ่ได้เห็นหน้าจักปีอ้ายว่าถามได้ว่าแต่เกิดพุ่นแล้วล่ะว่าเออแม่นความเล่าว่ะ
แต่ขึ้น
เราก็ใหญ่ได้ใหญ่มากก็ไปบวชเนาะตอนน่ะ
แต่เรามันยังจืออยู่เคยปลาชวนให้ข่อยขึ้นบักอันอยากได้ห้างนกอยากได้นกพะนะพะนะข่อยก็ขึ้นไปบักตัง
เด็กอัน
ตะกี้เห็นตะกี้อยู่น้อยแล้วบอก
ใหญ่มากก็ไปบวชอยู่สารคามเนาะ
แต่น้อยอะ
แล้วก็มาก็ไปกรุงเทพกรุงไทยเลยแล้วเลยบาด
อยากได้ห้างนกมันจะขึ้นปลายตาล
มาลูก
นี่ครีมก็มาเลยมากินนะ
เดี๋ยวที่จะบักใหญ่
มามามากินข้าวก่อน
ห้องนอกมันไม่ได้ตั้งถึงนะ
ใช่ ใช่ อ้า <laughs> ยิ้มเป็นเป็นไหม
จ้าเลย
ยิ้มเป็นเป็นไหม
จ้า
เอ๊ะสาวน้อยตากลมมาแล้วหัวลูกละ คือมาแต่เช้าแต่เชียวแถ
ตื่นแต่เช้าก็ว่าแต่เช้าแล้วลูกเนาะ
นี่ ตื่นแต่เด็กก็มาแต่เด็กนะนี่เนาะ
เออว่ะ
ว่าดูว่า จะคือมาแต่เช้าแท้นี่หอมกินมาเลย
ได้กินแกงตาวป้าว่านั่นลูก
ป้าท่านได้แกงซ้ำเจ้าสิว่าว
เอาได้กินไผ่ตูงแต่ป้าขึ้นไปเอาอีเทิงเฮือนบ่วะ
ว่าซั่นบ่
ตามเราลงมาเลยบัดนี้
ซั่นเนาะนาง
ป้าขึ้นไปเอาไผ่ตู
ทักทายสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยอินเตอร์น้อยลงมาแต่
สบายดี
เช้าๆว่าดูละเช้าแล้วว่าดูว่าแก้มจ้านะ
อาทุจ้า ใครในเด้ๆน่ะเนาะ
ดำเลยเนาะไม่ต้องอาบมันก็ยา
ลงเลยเด้
ยุบเลย ตะเอ๋จะมาแต่เช้าวะลูกมาแกงตาชูป้ากินบ่ป้ากำลังเงิน
ตื่นตั้งแต่เช้าๆ
ตำขะเบือยานางไว้อยู่หั่นนะท่านได้แกงซ้ำว่าสิแกงได้สิเอาขึ้นชูกินบ่
นอนตื่นนึงไงได้ตื่นมากะ ตื่นแล้วก็ลงมานี่น่ะ
ตื่นแต่เด็กไอ้ดิสะนี่
ออกมาออกจากโมงมาตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วก็มานอนน้อยหนึ่งแล้วก็ตื่นลงมาอีก
เอาเด้อ ถามมาลงมากินแกงตาวน้ำป้าบ่
มา เอาบอกไอ้จัวอยู่บอกไอ้บ่าวเล่าอยู่ว่าลงไปกินแกงตาเพื่อนป้าเด้อว่ะลงไปปิดประตูให้ยังบ่ตื่น
ตื่นนอนนะบ่ ผุดเราถ้าได้ตื่นเจ้าขึ้นมาแต่เช้าแท้พุ่นเด้
มาอย่างบ่ทันว่ะ
ถ้าได้ไปโรงเรียนทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะน้องทิมกับน้องเตอ
สบายด
ให้ป้าไปีเลยติ
น้องต้าไปแล้ว ไปพัก
ผมยาวแต่
เฮียนหลายมื้อเลยเนาะหากเริ่มมื้อนี้ อย่าให้เด้อว่ะบอกไอ้ต้าเพิ่นไม่ได้ไปโรงเรียนแต่หึงเลย
โอ้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะอาทิตย์ปลายบ่ฮอดบ่
เออ
หลายมื้อเติบเนาะตั้งแต่วันศุกร์บ่
ทิศแล้วนี่ก็พักเบิดทิศเลยว่ะ ไปไปสิไปแกงเต้าไปสิเป็นคนแกง
เจ้าละ
เอาหลาน
เจ้าละ
เอาหลานถ่าว่า
เป็นยังใช่ลูกเป็นยัง
มาเอาหลานถ่าเป็นยังเนาะล่ะเนาะลงมาแล้วก็แกงให้ป้ากินแล้วเนาะ เฮ้ย นางใช่ บุตรจุโยอยู่นี่ยิ้มบาทหนึ่งอ่ะ
ว่านี่แม่เชื่อว่าถ้าเฮ็ดให้ยิ้มได้นี่เอาไปลด1,000แล้วก็เฮ้ยโอ้ยไปเฮ็ดได้ จ้า
พอให้แม่แน่ลูก
คำว่ามันให้นั่นเอามาสองเท่าเด้อเพิ่นน่ะ
แล้วกันติ
แล้วกัน
มาลูกหล่ะเจ้าคือบ่ยิ้มให้เพิ่นแน่ยิ้มให้ไผก็ได้ลูกบ่ได้บ่อยากได้จุนะฮะ อยากได้นมนะหาจากนอนอีกเด้
จุ๊บ
เนาะ
สีลองหยอกไว้เผื่อใช้เงิน
เอา <laughs> ไผสิได้เงินเอื้อรัดกับ เอื้อรัดกับบ่ได้เอาให้แล้วบัดนี้วะ ใช่ใช่
หัวไหม
เชิญ
หัวไหมขาจุนะ
ค่าจุได้ลูกละ1,000ได้ลูกยิ้มบาทหนึ่งกับ1,000เจ้าบ่เอาบ่ลูกว่า
เยี่ยมได้1,000
ยิ้มได้1,000กันแน่ <laughs> เราหังบ่ยิ้มมันน่ะ ว่านะแม่เรายิ้มเราสิยิ้ม แล้วกันได้เตอเพื่อสินั่น
มันแม่ใส่หัวเนี่ยอันมันแม่ใส่หัวง่าย
มันจะได้หัวง่ายมันควบเลยนะเตอเนาะ
หัวง่ายเขาจะพนัน1,000
สั่นกับบ่กล้าได้ติ ปุยกวนกูคือโยอยู่เดี๋ยวป้าไปแกงนั่นก็ได้สนุกเด้อป้าต้มไว้แต่เฮิงเนี่ยไปมาเบิ่งทางนี้พี่น้องเลย
แกงเบิดบ่น่ะ
บ่แล้ว ไม่ได้แกงเบิดนี่ตำกระเบือยานั่งไว้เลย ต้มไว้อยู่
ตามลงมานั่นนะ
หอมผักตู้บ่ล่ะ
ป้าสิเอาไป
อันเราไปโค ปะเตอร์เราไปโคอยู่น้ำไผแล้วบ่นะ
มันเก่งเด้อ
ไปโรงเรียนนะบ่ลูก
ไปเรียน
เอาได้บ่เงินน่ะ
สบายดีนะสบายดีนะ
ไปไปเลย
ขอโทษตู้พมบ่
เออเออเออกินอีนะบ่ข้าวน่ะไปโรงเรียนเลยทางนั้น
แรกอย่าเข้ามาหยอกน้อง
เอ้ย เพื่อสิได้1,000ติ เนาะพอแห้งแล้ว
เดี๋ยวน้อง
เอาสมาแกงก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะอินเตอร์ลงมาเลย ตั้งกล้องไว้ก่อน มาแกงบาดนี่ ไปเห็นน้ำก่อน ที่ว่าแกงเนี่ยจะเอาขึ้นสู้กินว่ะ
ไอ้เฮ็ด
ลงมาก่อน นั่นล่ะ
ข้าวสิลูก
ข้าววะน่ะ
ข้าวลูกนะ
ข้าวอยากวะ
เออแม่เอาน้ำมากินลูก
อึ๊บ คนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็คือกระดูกหมูพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเชื่อเพิ่นชื่อมาใส่แกงอันนี้แหละ เดี๋ยวเมิดไปจักพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งกล้องไว้ ແກງຕາວໃສ່ກະດູກໝູ. ເຕັມໝໍ້ເລີຍ. ຈັກໜ້ອຍເນາະ. ໝໍ້ຄວັນກຸ້ມໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ເຕັມໝໍ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ໄດ້ກິນ ໄດ້ກິນຄືກັນອັນນີ້ກະ. ວ່າລະ ວ່ານາ ໄດ້ກິນແກງຕາວຄືກັນບໍ່ນີ້?
ສະບາຍດີຈ້ະ.
ເອີ ສະບາຍດີ. ມີແຕ່ຜູ້ມາແຕ່ເຊົ້າ ໄດ້ກິນແຮງອີ່ຫຼີເນາະ.
ເຈົ້າວ່າຂ້ອຍລົງມາແຕ່ເຊົ້າ ມີແລ້ວ
ມີເພື່ອນແລ້ວຕິ? ກຳລັງແກງ. ຄືລົດແດ່ກັນນະ. ເອົ້າ ອັນ ນ້າຈັນເອົາມາມື້ນັ້ນເດ້ ແຕ່ມາແຕ່ເໜືອແຕ່ຫຼາຍມື້ແລ້ວ. ກ່ອນສົງການຈັກໜ້ອຍນາງເນາະ.
ເປັນຢາກກິນແກງຫວາຍແກງຕາວເດ້ເນາະ.
ມື້ນັ້ນນັ້ນຂ້ອຍພາແລ້ວກໍຖິ້ມໄປຊື່ໄດ້ນະ ມັນແບບວ່າປະໄວ້ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແກງ ຍັງບໍ່ໄດ້ແກງ ໃສ່ອັນນັ້ນໄວ້. ເຈົ້າວ່າຂະເບືອເກີ້ມກົ້ນແລ້ວໄປຈັກເບິ່ງຢູ່ ໃສ່ແດ່ປາແດກແປ້ງນົວແດ່ ຖ້າໄດ້ໃສ່.
ໂອ້
ບໍ່ນະ ມາເອົາອັນນັ້ນເດີ ເອົາຕາວເມືອແກງເດີ ອັນເດີນະ ປ້າແບ່ງໄວ້ຢູ່.
ຍັງລູກ ຍັງ ຍັງ
ມັນຍັງນະ?
ເອີ ເອົາໄປໃສ່ໄປ
ເອົາຍັງໂດດນະ? ເອີຍນະ
ມາສົ່ງອ້າຍບໍ່ຢູ່?
ມາສົ່ງອ້າຍໂຮງຮຽນບໍ່?
ໂອ້ ມັນໄປທີ່ກູດ້ວຍ ອັນແກວ່າ ໂອ້ຍ ກູລົງ
ຍັງທັນໄດ້ໃສ່ຫຍັງອີກເດ້ ແປ້ງນົວນະ ໃຫ້ລຸງຊື້ມາກິນນີ້.
ໄປທີ່ທົ່ວແດນ
ພໍ່ເພິ່ນໄປທຳງານນະບໍ່?
ໄປແລ້ວບໍ່?
ໄປທຳງານໄດ້ ພໍ່ເພິ່ນໄປເລີຍນະ. ພີ້ແປ້ງນົວຢູ່ພີ້ນະ.
ໄຂ່ແຕກບໍ່ໄດ້ເຮັດງານ.
ເອົ້າ
ໄຂ່ແລ້ວວ່າຈົນຊິຕາຍແລ້ວວ່າ ເອົ້າ ລາວໄຂ່ແຕ່ຢູ່ເຮືອນຊີ້ນະ.
ຄືບໍ່ເຊົາໄຂ້ກ່ອນຈັ່ງໄປຫັ້ນນະ?
ອ້າວ ໝູ່ລົງບໍ່ ເພິ່ນເປີດງານລົງໄປ ປານນີ້ຍັງບໍ່ເຊົາ. ໂອ້ຍ
ແທ້ກະໃຫ້ລາວເຊົາກ່ອນກວ່າເນາະ ຈັ່ງໄປ ຈັ່ງໄປເຮັດງານກໍໄດ້. ໄປຢູ່ພຸ້ນນີ້ກະຊິແຫຼະ ຍາກແຫຼະ ເພື່ອຊິໄດ້ມາ.
ວ່າ ໂອ້ຍ ຕ້ອງແບບຊ້ຳຊົງຊະ
<laughs>
ນະຈຸ
ແທ້ກໍໃຫ້ລາວເຊົາກ່ອນຈັ່ງລົງໃຫ້ກວ່າຕິ.
ລົງກໍໄດ້ ອີນາງຊັ້ນອີກ.
ທ່ານໄດ້ໃສ່ຫຍັງໄດ້ ປາແດກແປ້ງນົວໃສ່ແດ່. ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ທາງຄົວເຮົາກໍໄດ້ ມັນແດດ ແກງຕາກແດດເດ້. ໄດ້ປາແດກກະປຸກຫັ້ນເດ້
ແກງຫວາຍ
ບໍ່ເຫັນບໍ່?
ຢູ່ປາກປາກວ່າ
ໃຫ້ແມ່ອິນເຕີແກງບັດນີ້ ໄປໃສ່ຢານາງ.
ກໍບໍ່ແຊບແລ້ວ.
ບໍ່ທັນ ຂ້ອຍເຫັນໃສ່ຢານາງຊື່ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ແຊບຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ໂທບ່າວລາວລົງມາເລີຍ.
ໂທແລ້ວບໍ່?
ຍັງແຫຼະ ໂທລົງມາເພິ່ນທັນໄດ້ຕື່ນ.
ບ່າວລາວເຮົາຍັງມື້ໃດຊິເມືອບ້ານບ່າວລາວ?
ຈັກຖາມເພິ່ນວ່າ ມື້ໃດຊິເມືອກຸງເທບວ່າ ບໍ່ ຢ່າເມືອໄດ້ເພິ່ນວ່າໄດ້.
ເຮັດນາຊິເນາະ.
ເພິ່ນວ່າຊິເຮັດນາ ຟັງເບິ່ງກວ່າ.
ป้าป้าเตอร์ปูเสื่อ เสื่อเฮายัดได้ให้เพิ่น แล้วก็นอนลื่นขนาดอยู่กันว่า กับโดสิอยู่ยาวน่ะ ไปหาเสื่อเด้อ เสื่อจับเจือได้บ่ เออ เสื่อใหญ่น่ะ ไปหาเสื่อโลด
ลื่นคนติ คนลื่น แม่นลื่นคนก็ยังไคอยู่ได้เนาะ
เสื่อได้
คนลื่นเสื่อ
ตีนลื่นขนาด
ฮะ เขาไปส่งอันนั้น ไปส่งไอ้ต้า ไอ้แม่ไอ้เตอร์นะ ไปส่งไอ้เตอร์ไอ้ต้า
บ่ได้ว่าจะกดอยู่
ฝากซื้อนำลาวได้เนาะ
ลองบ่ได้ว่าจะกดเลย
ฝากซื้อนำลาวได้บ่ ชิมเบิ่งเด้อ อยู่ทางครัวกะแดดๆ แน่ ฮะ
จองชิมเอาเลย
ฮะ จองได้แล้ว
ว่าใส่บ่วงชิมนะ คนกันเองกินมันเป็นหยัง
<laughs> สิเป็นหยังเนาะ ชิมก็เอาจองนะ ชิม บ่แซ่บ ใส่แล้ว ทันได้ใส่หยังอยู่ มันแดดอยู่ทางครัวก็ได้พี่น้องเอ้ย ระวังอันพลิกอันนี้ล้มเด้อ มื้อนั้นพลิกหัวอันนั้นหัวซักไปวะ <laughs> เกือบเป็นล้ม บ่ได้กินแกงตาวซ้ำแหละ เสียงทางวัดก็เปิดเสียงพิณเสียงแคนสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกะเกียมเฮ็ดบุญ ใกล้สิมาถึงแล้ว วันที่เท่าใดก็เพิ่นว่า 30 บ่
30 วันที่ 1 บ่
30 ที่ 1 ประมาณนี้แหละเนาะ เพิ่นเว้าอยู่มื้อเช้านี่
โรงทานอยู่
บ่
สมทบทุนนำลาวบ่
ทางเธอเฮ็ดโรงทานบ่
โรงทานน้ำ
ฟังไปเบิ่งขายข้าวขายน้ำเพิ่นแหละว่า
เอาก็ว่าอยู่ได้ ไปขายข้าวว่าสมทบทุนดอกเด้อว่ะ
แม่นแล้วเนาะ
อยากได้บุญนำหมู่วะ
สมทบนำเพิ่นได้ มีบ่มีแล้วเนาะ ก็ข้าวเฮ็ดปีนี่แหละได้ 40 50 กระสอบ ทั้งกินทั้งขายหั่นก็ได้ จักสิกุ้มอยู่กุ้มกินได้บ่แหละ
ป้าแล้วบ่มีข้าวขายแล้ว ป้าเอาน้ำจุกแล้ว
อ่ะ จุกก็บ่ได้เฮ็ดนาคือกัน จุกก็บ่ได้เฮ็ดนาคือกันเนาะ
เกี่ยวข้าวหญ้าสองไฮ่นึงก็
หนีเลยติ หนีแตกก่อนเลยบ่
เอาเลยแบบเขาเลยบ่นับพูดให้เลย
เขาปะเลย
บ่ปันเลยบ่ เมื่อนั้นตัวเขาบ่ปันให้บ่ล่ะ
เขาบ่ปันให้เลย
เขาบ่ปันเลยที่พรไปให้ฉันไปเลย
เหนือยังไม่มา
ได้มาให้
เด้อย่านาง เอาเด้อ เมือแกงใส่กับตาว
เอาอัน สิเอาอันผัก
หากบ่มีผักตู้ ผักคะน่ะมีอยู่ ผักตู้น่ะบ่มี ป้าเตอร์เราไปขอเอานำมันนั่น
เขาไปแต่เช้าไปติ
ไปแต่เช้า
ตัวเรียนลูกมึงน่ะนะบ่ ลูกทำเรียนก็ไปดอกแก้วแล้วก็
นายครูบอกบ่ ถึงขั้นนี้นายครูจนมาบอก
ไปกระบะเขา
สัตว์เนาะ
อยู่เนาะล่ะบ่ เร่ร่อนซ้ำ
ถ้ากินข้าวแกงอันนี้ก็สะแกงอยู่น่ะ จังกินได้จังเมือ กำลังแกงก็สิแล้วเด้อๆ หั่นน่ะ พอดีได้ถามอ้ายลงมาเลย
แล้วเราถ่ากินนี่นั่นนะจงเมือน่ะ
เออ ซั่นบ่ เด้อเนาะ
เมือไวก็ได้ติ
ซั่นว่าเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวรอสักหน่อยเนาะ ถ้าแม่อินเตอร์แกงแล้วก่อนจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ รอสักหน่อยเนาะ ตัดภาพมาทางนี้ แกงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นก็กินนม
แกงตาวใส่กระดูกหมู แม่น้องเชอเพิ่นซื้อมาเนาะ มามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อเนาะ แกง มามาใส่ อันนี้แหละนี่น่ะ ไผสิเอาเพิ่นอยู่นี่ถ่าเด้อเด้อ อยู่นี่ถ่าเด้อ ให้แม่กินข้าวกันเด้อ อ่ะ กินข้าว กินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ มากินข้าว บ่าวลาวเพิ่นก็ยังบ่ทันลงมา ช่วยหน้าช่วยตาอยู่บ่ คือว่าโทษนะ ทางนี้เอาได้ได้นี่ อย่าแล้วดอก
ให้พอกิน
เออ เพิ่นยังตัดผมอยู่ ทางลุงใหญ่เพิ่นยังตัดผมอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็กินถ่าเพิ่นโลด บ่เป็นหยัง กินก่อน กินก่อน อ้ายยังบ่ลงมาอยู่ เป็นแต่แซ่บอยู่นะ กินได้ไหมลูกนี่ อ่ะ แกงอ่อนคักซับ แซ่บอยู่บ่ แม่ลูกอ่อนแกง อ่ะ สมา มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ก็ตั้งกล้องไว้ก็ตั้งขากล้องก็สั่นพี่น้องเอ้ย บาดนี้
อยากจับ
<laughs> อยากกินก็อยากกินบาดนี้เนาะ อัน
จับ
อยากจับกะหมู่สิกินเบิดป้าติ หมู่ถ่าใครในนอกเนาะ เอา กินข้าว กินข้าว หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาทางนี้ คือว่าม่วนแท้อีนี่ เอ้า กินจุ <laughs> เอาหลานถ่าก่อน พุ่น กินบัดนี้ เอา บ่ เท่าแล้วบ่ลูกหล่ะ แก้มจ้ะ เป็นผื่นแดง เอาไข้แน่แล้วเพิ่นกันเนาะ หูดังเพิ่นได้ยังเป็นอยู่แหละ
มันออกเลย
มันออกหมากแดงหมากดำเด้ เป็นหมากแดง เป็นไข่หมากแดงหมากดำ เป็นคือน้ำบ้านเฮานี่แหละ กิน ไว้ เว้ย <laughs> เอากิน กิน กิน กินข้าวแล้วนอนเด้อ กินน้ำกินนมไปนอนเด้อบัดนี้เด้อ ตื่นแต่เช้า แม่เพิ่นก็ว่าตื่นแต่ดึก
ตื่นแต่ดึก
ใช่ว่าตื่นมายังก็เกลียแท้ แต่เช้าแต่เช้าแท้ บ่ละ
ตื่นมาห้องอาอา
ตื่นมานึ่งข้าวว่า
ตื่นมานึ่งข้าวบ่ ทางในป้าถามตื่นมานึ่งข้าวบ่วะ
บ่ ให้ป้านึ่งข้าวให้กินเถอะ
ตื่นมาก็บ่นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็ยังให้ตื่นแต่เช้าแต่เช้าติ เอากล้วยมาแต่เฮือนแม่น้องเชอ จักเพิ่นเอามาแต่เหนือจักบ่ แม่นบ่ กล้วยหอม
ห่อข้าวต้มเนาะ
โอ๊ย กล้วยหอมมันสิห่อข้าวต้มได้บ่ จักแล้ว บ่เคย ห่อบ่ได้แล้วบ่ กล้วยหอม บ่ อย่ามันบ่แม่นแนวมันนะ กินได้ไหมนาง กินข้าวอิ่มแล้วบ่
เอาไว้ ไว้
โอ้ ทางนี้ก็บอบๆ อยู่ ถ้าอันหมออ้ายได้ลงมา ยังบ่ลงมาอยู่ เอาไว้นี่แหละ จักหน่อยเพิ่นก็มากิน จักหน่อยเพิ่นลงมากินพี้ กับอันทางลุงใหญ่เพิ่นก็ยังตัดผมยังบ่ทันแล้ว
พ่อยังบ่มา
ไปไส เพิ่นเอาบั้งไฟมาได้สิบ่ อันเอามาได้ว่าเดี๋ยวเนาะ เพิ่นประกาศเช้านี้ว่านี่ใดก็บั้งละพันใช่บ่
บั้งใหญ่บั้งน้อยนะ ยังบ่เห็น
ก็สิละลาวเดียวนะ
เพิ่นบอกเช้านี้หลายโล
จักบ่ได้ยินคัก
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้มันบ่ได้ยินคักแล้ว อยู่ใกล้น่ะเนาะ มันแบบเสียงมันแบบจังได๋
ได้ยินแบบ
อยู่ใกล้อยู่ค่ะ มันบ่ได้ยินชัดปานใดเด้
พันเด้อ
บั้งละพันติ จักสิแม่นจักโลบ่
บ่ได้ยินหลายจักโลบ่นาง
บุกแม่ ไผอยากได้ เอื้อยนางได้ละว่าเราอยากซื้อบั้งไฟอยู่
อยากได้อยู่ค่ะ ข่อยบ่รับบ่เพิ่นมาอยากได้ซื้อ
ความหมายคือว่าอยากได้ติ หากปัญหาเงินนี่แหละ
บั้งละ 1,000 บาทกว่าเนาะ
บั้งละ 1,000 บาท ตัวนี้แหละบั้งละพันติ
ยอมแล้วเนาะ
จูดเบิ่งเนาะ บ้านเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหลายผ้าหลายปี
โอ้ นำเพิ่นอยู่แล้วเนาะนางเนาะ บั้งไฟ
แม่นางริม
บ่าวจันบ่เอาบ่ บ่าวจันบ่าวบุญน่ะเนาะ ต้องสิเอาเด้
ปีก่อนนั้นน่ะเอาอยู่ ปีเฮ็ดแต่เฮ็ดบุญบั้งไฟตะกี้เพิ่นจักได้บัด อิ่มแล้วบ่ลูก นี่ฉันน้อยฉันเต็ก นี่แล้ว
น้ำของเพิ่นไปหาเสาให้ ก็จะตั้งได้กี่บ่
เป็นหยังสิจับบ่ได้
เนาะ
บ่มีเชือกบ่
มีเชือก เรียบร้อย มากินข้าวได้ไหมคะ
บ่อยู่ผมเลย
โอ้ ทางวัดทางวาเฮาก็แซวๆ อยู่ เพิ่นลงมากะเกียมพี่น้องเนาะ กินได้ไหม แกงนี่ละ พากันกินเรียบร้อยแล้ว ยังแต่หมออ้ายนะ ทันได้ลงมา เสียงกลอง เสียงกลอง เสียงกลองตุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางวัดทางวาเฮาผู้ใดเพิ่นกะเกียมสิเฮ็ดบุญวันที่ 30 เนาะ ที่ 1 หรือวันที่ 30 นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ มากินข้าวกินน้ำนำกัน ถ้าได้อาบฮอดน้ำซะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ยังใส่ชุดนอนอยู่ ทางอินเตอร์ลงมากินข้าวกินน้ำนำพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเลยเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย